มาค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ เพนมีกะเพราสองใจนะคะ แล้วก็ต้มยำตีนไก่ <laughs> ของโปรดค่ะ เดี๋ยวเพนจะเริ่มจากกะเพราก่อน ดีค่ะ กะเพราหอมมาก น้ำต้มยำตีนไก่อร่อยมาก ไหนลองตีนไก่